เอานะครับ สวัสดีครับผมกับพบผม newzkung กับการรีวิวเกม The Binding of the Isaac นะครับกับ Isaac นักชักว่าวอีกรอบหนึ่งนะครับ ในเวอร์ชัน Wrath of the Lamb นะครับ แปลว่าอะไรวะ ไม่รู้สินะ ก็โอเคเรามาดูซิว่าเราตอนนี้เรามีอะไรบ้าง ช่างมัน เกี่ยวอะไรได้บ้างก็ไม่รู้นะครับ ช่างมัน ไม่ delete save นะ เล่นต่อเลยจำได้ปลดล็อกตัวละครใหม่ตัวหนึ่งนะใช่ไหมอีฟใช่ไหมหัวใจดวงเดียว มีเดี๋ยวนะ เดินเร็วกว่าได้เดินเร็วกว่า ตีตีเบากว่า จะรอดไหมเนี่ยหัวใจดวงเดียวเองอะอ่ะเอาก็เอาอะดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ยเย็ดเค นี่เป็นผู้หญิงใช่ไหมเนี่ย ผู้หญิงก็จะยิงน้ำบอลได้ปะเนี่ย ยังไงไหนดูซิเล่นกันมาลืม ขึ้นลงซ้ายขวา อ๋อ A S D F เออใช่ ขึ้นลงซ้ายขวามาโจมตี อันนี้เป็นปล่อยน้ำ สาวน้อยจ้ะสาวน้อยปล่อยน้ำอะไรของเธอเนี่ย หลังหลังน้ำอยู่ กำไม่ใช่ละอ่ะช่างมันหน่อยนะ เป็นความสามารถในการการเล่นว่าวของสาวน้อยคนหนึ่งที่ชื่อว่าอีฟนะจ๊ะ อันนี้ตัวอะไรเนี่ยแล้วแล้วทำอะไรกับเธอยังไงอ่ะไม่ทำอะไรอ่ะจ๊ะถือเงินทำไมวะ อะไรเนี่ย โอ้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ได้เทคโนโลยีสองโอ้ยเย็ดเคดูตาสิโอ้โหอ๋อเย็ดเคกลายเป็นไซคอปแล้วเย็ดเค ฉันนี่แหละคือไซคอปร่างผู้หญิงสกอตซัมเมอร์อีฟอีฟวินเทอร์ <laughs> ถุยเอามา นี่เนี่ยโอ้โหเย็ดเคทีเดียวตายเลยหมดเลยเย็ดเคในหัวใจสีฟ้าหนึ่งดวงไปต่อลุยโอ้โห เยอะเบยนี่เย็ดเคเกือบตายหมดเลยยังโหดอ่ะ โหดว่ะโอ้ยยิงยาวๆได้เลยโอ้เย็ดเคทางเยอะเหลือเกินเย่เก็บเหรียญหนึ่งสองสามเหรียญได้ระเบิดด้วยโอเคขึ้นลงขึ้นลงดีกว่า <laughs> กำแล้วยิงแม่งนั่นแหละเออเยี่ยมโอ้ยอย่าอย่าอย่าเฉียดไปนิดเดียวโอ้โหแม่มามาสิโอ้อ่อนเอ้ยมี ที เอ็น ทีด้วยเนี่ยยิงยิงเลยเหยียดเค <coughs> ข้างบนมีอะไรวะโหข้างบนน่ากลัว มีเป็นฟันฟันด้วยเข้าไปอุ้ยของอะไรเนี่ย <laughs> ไม่น่าไว้ใจเลยอ่ะอ่ะลุยอุ้ยระเบิดนั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้วว่าไม่น่าไว้ใจอุ้ยเมื่อกี้อะไรวะอ๋อโดนแดกซะงั้นอ่ะหัวใจหายไปเลยอ่ะอะไรเนี่ยมาเจอตัวอะไรไหน อีฟชนะกับ The Duke of Flies แมลงดุกนะจ๊ะฮัลโหลมาเจอน้ำเงี้ยงของ น้ำอสุจิน้ำน้ำเบ้าของสาวน้อยดีกว่ามายิง ยิงยาวๆว่าติดหินมีติดหินด้วยติดหินด้วยติดหินด้วย แม่ เซ็งเบยมีติดหินด้วย มายิงยาวๆ โอ้ยอย่าทำกันสินะกลัวอะไรนะมีอ้าปากเนี่ยข้างในปากของ เอ่อดุก ดุกแมกกาเฮนมันเนี่ยชื่อคุณคุณเนี่ย ดุกแมกกาเฮนมันในนั้นปะไอ้เดอะคุกแมน ติดตัวละ แมงวันเต็มเบยอ่ะ นี่แสดงว่าไม่ได้แปรงฟันใช่ไหมเนี่ย แปรงไม่ดี ไม่มีไม่มีขี้เลย โอ้โห เป็นสเต็ปนะครับยิงยาวๆมา เอาน้ำอสุจิของฉันไปเลยยิง นั่นแหละเยี่ยม โอ้ชิวๆเลยสบายๆยิงยาวๆ ability ของไซคอปใช้ได้เยอะยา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 โอเค เคลียร์เยี่ยมอะไรอ่ะ ได้อาหาร ฮะ โอ้ยหัวใจเพิ่มเป็นสามดวงเยสเคอ่ะลุยต่อวิวปุ๊บ มีคนได้ดอกไม้ด้วยแต่เขาโอ้จูด เกี่ยวอะไรเนี่ย อ่ะลุยต่อ นะ นี่คือพลังของอิฟนะครับ เกลลี่อยู่ไหน คนเรื่องแล้วไม่เกี่ยว โอ้มันมันยิงไม่ตายวะเนี่ยโอ้ถึงโอ้ย เฮ้ยนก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 อีนกนกอุ้ยนกยิงไม่ได้นกยิงไม่ได้นกยิงไม่ได้ เฮ้ยอะไรเนี่ยนก โอ้ยมันตาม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 ตาม ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรมันตามมาเฮ้ยเฮ้ยอย่าตามมันจะระเบิดเออบ๊ายบาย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 อุ้ยเกือบตาย อุ้ยเฮ้ยอะไรวะระเบิด วอเดอร์วออย่าตามฉันมาอย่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 าอุ้ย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  อุ้ยอย่าอย่าอย่านก นกตามฉันมา นกอะไรเนี่ย วอเดอร์ ยิงไม่โดนด้วยนกอ่ะ อะไรเนี่ยอย่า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 มันตามฉันมาเออ เอา เอาเพื่อนเรา กำ นึกว่าเป็นศัตรู วิ่งหนีตั้งนาน เงือบเลยเนี่ย เงือบแบบ โอเคอะ ขออภัย ฉันไหนกดเซตแค่ไหนบ้างโอ้หัวใจอะโดไม่บอกกันก่อน จะได้ไม่รีบใช้อ่ะเก็บเลย เย่อุ้ยอะไรอะ <laughs> ตกใจนกอีกแล้ว นกจ๋า มาก็โอ้เย็ดเคนกตีให้ด้วยเลิศเวอร์เลิศเวอร์ โอเคเก็บกุญแจลงข้างล่าง อืม สมองระเบิดแมนฮัลโหล เธอชื่ออะไรเนี่ยตั้งชื่อให้เธอละสมองระเบิดจ๋า มาจะยิงสเปิร์มใส่เธอ โอเคกุญแจห้องห้องอะไรห้องมีดาบด้วย อาวุธอะไรใหม่ๆหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เจ็ดกับดัก เอา อุ้ยมีมีดักด้วยแมงวันเต็มเบยอ่ะโอ้ยเจ็ดเค นกอยู่ไหนอ่ะนกนกไปแล้วเหรอ นกไปไหนแล้วอ่ะ โอ้โหเยอะเหลือเกินเยอะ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 อย่าเพิ่งอย่าอย่าอย่าใส่เงินสิ มันถึกว่ะ ตี ability โอ้ย ability ไอยิงแสงเลเซอร์เบาเบามาก นกมาแล้วสู้ ช่วยฉันสู้หน่อยสินกนกไม่ช่วยฉันสู้เลยโอ้ยนั่นโดนเลยอะไรยังมีอีกเหรอ นั่นแหละเออนกอย่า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 ฉันใช้สเปิร์มของฉันแล้วก็ใช้ตาของไซคอปแล้วยิงมันนั่นแหละเออเยี่ยมเยี่ยมนั่นแหละเอ้ยยังเหลือตัวอยู่นั่นแหละเอาสเปิร์มของฉันไปเลยกินเลยนั่นแหละเยี่ยมโอเครอด โอ้ เหนื่อยเลย <laughs> ไปลงข้างล่าง โอ้โหห้องนี้แม่ง อะไรเนี่ยแดงๆน่ากลัวไปดีกว่า คือห้องอะไรอ่ะไม่กล้าเสี่ยงเลย อ่ะโห เนื้อใช่ไหมเนี่ย เศษเนื้อเหมือนเศษเนื้อเลยเรายิงมัน ด้วยน้ำสเปิร์มของฉัน นั่นแหละนกนกช่วยด้วยนกช่วยด้วยนกช่วยด้วยเยี่ยมนก อีกตัวนึงอยู่ทางซ้ายอุ้ยอยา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  นั่นแหละเอออย่างนั้นโอ้ยอย่าพึ่งมา ฆ่ามันสิ นั่นแหละเยี่ยมนั่นแหละเต็มเต็มระเบิดตรงกลางเราจะกดระเบิดเพื่อให้ระเบิดเพื่อให้เก็บระเบิดได้ก็กระไรอยู่นะ อีฟเผชิญหน้ากับวิโด นี่ตัวอะไรแมงมุมเหรอจ๊ะ แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นเธออยู่ตรงกลางห้องแล้วมันก็กระโดดด้วย <laughs> ว่าแต่อันนี้เอาขาวนี่คืออะไรโอ้เวียดเคเป็นสเปิร์มด้วยเหรอจ๊ะหมดสเปิร์มได้ด้วยโหดร้ายจังเลย และขาวๆนี่คืออะไรอ่ะ สังหรณ์ใจมันจะไม่ดีก็รีบยิงก่อนนะ อย่าโดดใส่ฉัน ฉันยังไม่อยากโดน โดน โดนขึ้นคอมนะอย่าอย่าอย่า จะมีเส้นสเปิร์มนั้นขึ้นคอมนะกลัวจังเลย โอ้ยสองอันเลยสองกองย่าย่าย่าโอ้ยโดนเลยนกให้ด้วยนก นกมันจะมาตอนที่เราโดนโจมตีใช่ไหม อย่าโดนซะอย่าขึ้นคอมอย่าขึ้นคอม ฉันจะเป็นสาวเป็นนางอยู่นะอย่าขึ้นคอมฉันเลยฉันยังไม่รู้สึกอยู่อย่าขึ้นคอมสิอย่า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 ใจเย็นอย่าเย็นใจเย็นโอ้โอ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้ยโดนจะตายอยู่แล้วนกเป็นไรนกโอ้ยนก โอ้โหเลือดเหลือหัวใจเหลือดวงเดียว ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่กิ๊ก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 ตายเลยหัวใจ ขอหัวใจหน่อยได้ไหมคนดีอย่าฆ่าอย่าฆ่าฉันอย่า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 โอเครอด รอดแล้วโอเคมีตัวหนึ่งเลยตัวหนึ่ง อะไรนั่นแหละเยี่ยม โอ้ น้ำพระเจ้าเอาแดง <laughs> ปากฉันแดงมาเลยอ่ะ ฉันฉันดื่มน้ำของพระเจ้าสุดยอดเลยอ่ะลงไปเลย เยี่ยมชั้นสามเคสหนึ่ง เปิดกล่องและพบกับ Isaac กำลังหอบพ่อชักว่าวบ่อยๆคนเกินไปเหนื่อยมาก เดี๋ยวอีฟช่วยชักให้นะจ๊ะ <laughs> กามไม่เกี่ยวละลงข้างล่างที่มีอะไร โอ้ตัวเขียวๆนี่คืออะไรมันกระพริบด้วยเอ้ยโอ้โหเย็นเค ยังโหดอ่ะยังโหดอ่ะเป็นน้ำน้ำอะไรสักอย่างที่รุนแรงมากเลยอ่ะ โหแม่งถึกถึก ถึกละจ้า ดีมากทำลายก้อนหินได้หมด ดีมากค่ะ เลิศมาอย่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 า โดนไปทีเดียวตายเนี่ยโหแม่งโหดมากเลยยิงยาวๆเลยยิงยาวๆมันถึกถึกไปป่ะถึกโอ้ยโดน ลงรูยังโดนเลยเหรอ โหดร้ายอ่ะโอเคกล่องนี้คือเย็ดเคเหรียญสีสีเงิน นี่รูอะไรวะ ทางลับนี่นะ <laughs> เสียตังค์ใช่ไหมเนี่ย ได้อะไรวะเนี่ย What โอ้ยเย็ดเคได้เหรียญ แฟตเพนนีฮึ เอาไปทำอะไรแฟตเพนนี Look to La Luna คืออะไรเนี่ย หยอดเหรียญเล่นๆเลย You are worship a sun god What the หมายความว่าอย่างไร ตื่น ยังไงวะ เสียตังค์ฟรีแน่เลย คนพบเส้นทางลับนะจ๊ะจุดนี้อ่ะช่างมันไปต่อ โอ้ยนี้สี่ตัวเลยเหรอจ๊ะเยอะไปปะ ใช้สเปิร์มสีเขียวนะกลัว มันมาจะมาแล้วจะมาแล้วจะมาแล้ว มาสิมาดิมาดิไม่กลัวหรอกนะจ๊ะโหไม่ไม่ถึกจริงๆว่ะ ถึกเกินไป บ้าอย่ายิงอย่ายิง โอเคอย่างนั้นแหละเอาสเปิร์มของฉันไปรีบลดสเปิร์มของฉันอย่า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  อย่าอย่างนั้นอย่าอย่างนั้นอย่าอย่างนั้นอย่าคิดว่าจะทำอย่างนั้นฉันได้นะจ๊ะฉันแข็งแรงฉันเป็นสาวสาวดุนนะจ๊ะอย่าอย่าอย่าฉันสามารถชักว่าวใส่เธอได้นะจ๊ะ ชักตั้งนานทำไมไม่ตายทีเนี่ย พลังแห่งสาวดุนช่างอ่อนแอเหลือเกินอ่ะแต่ก็รุนแรง ด้วยสายตานะจ๊ะ โอ้ประตูเปิดแล้วแต่ฉันยังไม่ไม่ฉันยังอารมณ์ค้างอยู่เลยฉันขอยิงเธอก่อนนะจ๊ะด้วยน้ำว่าวของฉันนั่นแหละเยี่ยม เย็ดเคได้หัวใจสีฟ้าแล้ว ขวา อุ้ยห้องนี้อีกแล้ว ห้องนี้มันคือห้องอะไรอ่ะ ห้องประหารสาววายหรือเปล่าเนี่ย ผิด แล้วโอ้ยเย็ดเคฮัลโหลอย่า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 วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว โอ้เป็นหนอนนะจ๊ะ แล้วอย่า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 แดกฉันนะจ๊ะฉันมีดุ้นอยู่นะจ๊ะฉันเป็นสาววายนะจ๊ะสาววายที่มีดุ้นน่ากลัวชีปะ น่ากลัวชีปะ มา ฉันมีดุ้นให้เธอนะจ๊ะ รสชาติอร่อยมากเลย มายิงยาวๆเลยโหยัดเค เป็น ability ที่เหมาะกับ ตัวพวกนี้มากอ่ะโอ้ย โนกจัดการมันเลยจัดการมันเลย อีหัวนอนนั่นนะ <laughs> จัดการมันเลยยิงมันนั่นแหละเออเยี่ยมโอ้ข้างล่างถึง ถึงทางออกแล้วเหรอเนี่ย วิ่งขึ้นบนบนสุดเลย แล้วแฟลชเพนนีไว้ทำอะไรอ่ะ มันมีผลอะไรกับฉันเหรอจ๊ะ ได้ item ใหม่ๆมาแบบไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไร โอ้เขียวๆอีกแล้วเหรอโอ้โหยัดเค มาบ่อยจุงมาบ่อยจุงมาบ่อยจุง มาทำไมสเปิร์มสีเขียวนั้นทำอะไรได้ระเบิดฉันได้เดียว มามาไม่กลัวนะจ๊ะฉันเทพไปแล้วฉันเป็นสาวสาวดุ้น สาววายไม่กลัวนะจ๊ะข้างบนมีทางด้วย ไปไหนวะ อะไรอะ อะไรเนี่ย อ่ะหยอดเหรียญหนึ่งเหรียญนะ ได้ ได้ <laughs> ไม่ไม่ได้เลยเลยโอ้ยเล่นใหม่แล้วไม่เอา กรีดลุงงี้ คือกลัวกลัวว่าถ้าเกิดเราจัดการพวกนี้ได้แล้วมันจะหายไปอะไรเงี้ยก็เลยรีบเข้าก่อน เออเสียใจแล้วเสียใจแต่ไม่แคร์ฉันจะใช้น้ำว่าวของฉัน ทำลายพวกนายเองอีกทีหนึ่งก็ได้ไม่กลัวหรอกนะจ๊ะ ฉันไม่กลัวมา เก็บหัวใจก็ไม่ได้ใจเต็มแล้ว อะไรเนี่ยก้อนอะไรเนี่ยเขียวๆน่ะ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ <laughs> ง่ายฉัดสาดเลยกุญแจ ห้องนี้คือห้องเห็ด เห็ดปอยเห็ดปีเห็ดปูเห็ดเห็ดเห็ดปั๊ม เห็ดกระป๋อ ไม่มีความหมายเดียวเห็ดกระป๋อเห็ดกระป๋อไม่เกี่ยวเลย กรรมขออภัย เย้มันง่ายง่ายอย่างนี้เลย <laughs> ขออภัยไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่าย ง่ายเหรอง่าย ชิวๆเลย มีดาบด้วยห้องนี้ไม่น่าไว้ใจเลยห้อง ก็ไปห้องธรรมดาก่อนแล้วกันนะอุ้ย <laughs> นี่ก็อุ้ยสล็อต what the ตัวอะไรอ่ะมันหนอนนี่มันสเปิร์มจิ๋วนี่นะ ยิงยาวๆเลยยิงยาวๆโอ้ยอย่าแดกฉัน โอ้โหฆ่าฆ่าศัตรูเอ้ยฆ่าพวกเดียวกันได้ด้วยอ่ะโคตรโหดอ่ะ อย่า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 สล็อตเหรอจ๊ะ อะไรเนี่ยทำอะไร ทำอะไรของเธอฉันเป็นสาวดุ้นฉันไม่กลัวนะจะสเปิร์มหรอกจ้ะฉัน พ้นแล้วจากจากอสุจิของผู้ชายพ้นไปหมดแล้ว นะ มา มาอย่าอย่าอย่าคิดอย่าทำงั้น ไม่กลัวหรอกนะจ๊ะโอเคปะ ไม่กลัวไม่กลัวจริงๆนะเนี่ยไม่กลัวหรอกนะจ๊ะ รีบหลบอย่างไวเลยโอ้ยอย่าอย่าอย่าจะดักหน้าก็ไม่ได้นะ ยิงมันมา มายิงมาสิเข้ามาดิเข้ามาเลยไม่กลัวนะไม่กลัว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 ถอยทำไมวะถอยถอยอย่าโอ้นั่นอะไรอ่ะแพมเพิร์ส เอกว่าเนี่ยมัน <laughs> กำลังดีใจที่ได้การ์ดอยู่เลยมึงมา อะไรกับฉันนี่อย่าอย่าโอ้แม่งถึกถึก ถึกหลอถึกหลอถึกหลออะไรอ่ะ ฮะซื้อกันสเปดได้อะไรวะเนี่ยทำอะไรได้ ทำอะไรได้วะเนี่ย ทำอะไรได้แต่ละอย่างฉันไม่รู้นี่นะ ก็ไม่รู้สินะ โอ้โหนี่ยิ่งไม่รู้ใหญ่เลยเศษไก่อะ เนื้อเน่าๆทำอะไรโอ้ย หัวใจเพิ่มหมอสี่หัวใจ ไม่รู้สินะ โอ้สเปิร์มไม่กลัวแล้วสเปิร์มปล่อยปล่อยสเปิร์มได้ ปล่อยสเปิร์มสีแดงได้ด้วยเริ่มน่ากลัวแล้ว เอาถอนคำพูดที่เมื่อกี้ไม่กลัวนะ ไม่แต่ไม่กลัวอยู่ดีเลยนะจ๊ะโอ้ชิวๆได้โอ้ยยังมีตัวเหรอเอ้ยสามตัวเลยไหมอุ้ย โอเคเริ่มกลัวแล้ว เริ่มกลัวแล้วครับขอโทษครับขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะอย่าแบบมาใกล้ฉันแมลงวันแมลงวีตัวอะไรก็ช่างมันอย่ามาใกล้ฉันเลย อย่าอย่าโปรดอย่าทำร้ายกันเลย อ่ะยิงยาวๆเยี่ยมโอเคเหลือตัวหนึ่ง มานั่นแหละเออแมลงวันใช่ไหมการให้หมดให้หมดให้หมดโอ้ยยังมีอีกเหรอ อะไรเนี่ยตัวอ๋อต้องรอตัวนี้ต้องรอเปิดอยู่ เปิดเอออย่างนั้นแหละโอ้ยัดเค เปิดเสียเปิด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 นั่นแหละเออโห เปิดสีเปิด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 เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นเข้ามาเปิดเอ้าอุ้ยอะไรอะ อะไรวะ เปิดสิเปิดโอเคหนึ่งตัว เปิดสิจ้าเปิดเออสองยังไม่สองเว้ย เปิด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 ยิง เปิดสิวะเออนั่นแหละเอออย่างนั้นเยี่ยมเอออย่างนี้แหละอย่างนั้นมาเปิด ให้สาวดุนได้เห็นหน่อยว่าเธอ โอ้ย นกจ๋าจัดการมันเลยนกจัดการมันเลยจัดการมันจัดการมันจัดการมัน จัดการมันเลย <laughs> เทไหมล่ะ เอิ่มอ่ะใช้ทำอะไรได้วะโอ้ยยันเค เพื่ออะไร ที่ทำทั้งหมดนั้นฉันทำเพื่ออะไร เพื่อให้ฉันนั้นโดนถีบโดนกระทืบโดนฝ่าเท้าของแม่ แม่ Isaac ด้วยนะไม่ใช่แม่เราโอเคหัวใจขอบคุณมากครับ โอเคข้างบนมีอะไรบ้างเอ่ยข้างบนไป โอ้ระเบิดนั่น ระเบิดนั่นเอาไงโอ้ย โอ้ย นกช่วยด้วย ขอใช้ X Y Z The Tower โอ้ยระเบิดเต็มหมดเลย เยี่ยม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 โอ้ระเบิดของฉันระเบิดเยี่ยมเยี่ยมเค เป็นบ้าไปแล้วเอ้าอีกโอ้ ไปได้ปะได้อุดโอ้เยี่ยมเค double kill กุญแจไหนทำอะไรบ้างได้บ้าง ระเบิดไม่เอาหัวใจสีฟ้าอ่ะเอาก็เอาโอเค เพื่อ <laughs> นี่มันทำอะไรของมันเนี่ย เข้าไปในห้องแต่ละครั้งนี่เหมือนกันใช่ไหม เอาเหมือนกันเออไม่เหมือนกันเนี่ยนะ <laughs> โอ้ช่างเหอะไม่เกี่ยวกับเรานะไปไปต่อฮะ เขามุ่งสู่ ห้องของบอสนะจ๊ะ โอเค หลังจากที่ alert มานาน <laughs> นานมาก ก็ลุยเลย มาเจอตัวอะไรเอ่ย อิฟปะทะกับ อะไรอ่ะ The Horror Sperm สเปิร์มยาวนะจ๊ะ สเปิร์มหนอน เหยียดเคอย่างอย่างน่ากลัว ซิกแซกด้วยอ่ะซิกแซกด้วยอ่ะซิกแซกด้วยอ่ะ อะไรอ่ะไม่โดนนะจ๊ะไม่โดนไม่โดนไม่โดนหรอกจ๊ะโอ้กระจอกกระจอกนะฉันจะกระจับได้นะจ๊ะ เป็นไงเป็นไงไม่โดนเลยไม่โดนเลยไม่โดนเลยไม่โดน <laughs> ไม่โดนหรอกนะจ๊ะเห็นไหมยืนนิ่งๆก็พอแล้วเนาะณจุดนี้ไม่โดนแล้วนะจ๊ะเป็นไงเทปปะล่ะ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  เป็นไงล่ะไม่โดนหรอกนะจ๊ะไม่โดนหรอกนะจ๊ะหลบทำไมจ๊ะ ก็กลัวโดนนะจ๊ะ นี่จุดนี้ดีมาก หลบนิดหน่อยก็พอแล้วโอ๊ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรอ่ะมีอะไรโผล่ด้วยเมื่อกี้นี้ อ๋อมันตาย อ้ออย่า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 คิดเช่นนั้นนั่นแหละโอเคเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นเหลือแค่หัว เยี่ยมโอ้นั่นกล่องอะไรมีอะไรฉันเหรอจ๊ะโอเคเก็บหัวใจครบกล่องอะไรเอ่ย โอ้เย้เคเออ ฮะ กลายเป็นอะไรมีกุญแจสี ลัสคี เดี๋ยวนะ มียาตรงนี้แล้วก็โจ๊กเกอร์ไว้ทำอะไร What the ห้องอะไรอะ ฝ่าเท้าหมีไว้ทำอะไร ทำอะไรได้บ้างเนี่ยอุ้ย วิญญาณความมืด ฮะ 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 ทำอะไรไปแล้วอะเกิดอะไรขึ้นอะ อะไรอะกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วอะ กลายเป็นวิญญาณไปแล้ววิญญาณสีดำอะ โหกลายเป็นสเปิร์มวิญญาณสเปิร์มแล้วอะดูดูดู ดูที่อุ้ยโหลอยทะลุได้หมดเลย เย็ดเค ก้อนหินได้ปะเย็ดเคได้หมดเลยเว้ย ลัสคีไม่ทำอะไรไม่รู้นะครับเอาไปดีกว่าฟอฟแฟตไอแฟตนี้ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> นะ อ๋อห้อง โอเค ลงไป อีฟกลายเป็นกลายเป็นสเปิร์มบินได้แล้ว ไอ้ใส่ปวดขี้ก็เลยไปขี้และพบว่า ขี้เอาน้ำหญิงนี่นะไอ้แสกมีดุนด้วยเอออะไร <laughs> มุกอะไรของฉันเนี่ย อ่ะช่างมันเลยครับ ลืมลืมมันไปซะ นะโอ้โห เยอะแยะเลย ขอ ขอ หัวใจนี่แล้วกันไม่เอาเปลืองตังค์มีตังค์อยู่แค่ เซตแค่สามไม่ใช่เหรอโอ้ย เพื่ออะไรฉันทำผิดพลาดไป ทำอะไรไปเมื่อกี้ เอาหัวใจพวกนี้โดนโดนเผา กาม อ่าลอยได้เป็นไงล่ะไม่โดนแล้วไปไม่ถึงก่อนนะจ๊ะไม่กลัวแล้วชิวๆเลยโอ้ยเอ้าเฮ้ยโดนได้ไงวะ เฮ้ยโดนได้ไงวะ โดนไฟเหรอ กามอ่ะ กินยานะเอ้าหัวใจหายไปดวงหนึ่ง กูจะบ้าตาย กูจะบ้าตายขอเหรียญเหรียญเยี่ยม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  โอ้ ใช้เลยด้วยกันทำอะไรได้บ้าง อืมทำได้ระเบิด remote detonator เย็ดเค ฟังดูน่าสนใจมากเลย เอาเหรียญให้หมดเก็บเหรียญเก็บเหรียญ วิญญาณนี่สุดยอดมากเลยทะลุทุกอย่างไปได้ เยี่ยมเบยอ่ะเยี่ยมเบยไหนทางนี้มีอะไรเอ่ย โอ้โห มีแมงวันกับ แมงมุม โอ้ยจะตายหาแล้วอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำร้ายฉันอย่างนั้นสิโอ้ทางนี้เป็นทางทาง ทางเอ่อห้องบอสแล้วนี่นะ เข้ามาถูกทางเลยเลยอ่ะ โอเค ข้างล่างโดนแดกแน่ๆเลยอ่ะไว้ก่อนแล้วกันเลือดไม่พอแล้ว ขอกลับทางเดิมก่อนแล้วกันนะครับ เหยียดเคยาเพียบเลย พิวเฮียแดกซะ พิวเฮียเดี๋ยวไอ้ดอกไอ้ยาเนี่ยเทียดาว กูเกลียดดาเทียดาวมากเลย แต่ก็ยังกินนะ ยาสีฟ้าห้ามไป ห้ามไปยุ่งกับมันเลยนะดักสีฟ้าฟ้าจำไว้ ฮึบฮึบอย่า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 เฮ้ยเดี๋ยวนะแมงวันตามฉันมาเหรอแมงวันตามฉันมาทำไม มีแมงวันตัวหนึ่งอยู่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 ข้างๆฉันด้วย มานานยังวะเนี่ยไม่สังเกตเลย นกนกจัดการมันนี้ เร็วใจก็สองดวงแล้วเนี่ย ตายอ่ะแน่เลย นกไปไหนแล้ววะนกไปช่วยแล้วอ๋ออยู่นั่น อ๋อช่วยอยู่ขอโทษที อย่ากดเขานะอย่าเพิ่งหนีฉันไป ฉันฉันต้องการเธออยู่ ฉันอ่อนแอมากตอนนี้ฉันกลัวจะตายแล้ว ไม่ใช่มาตายห้องสุดท้ายมันใครแล้วนะ โคตรเศร้าอ่ะ เคสิบสามสิบสี่เหรียญแล้วเดี๋ยวกลับห้องห้อง ห้องขายเหรียญนี้ว่ามีอะไรน่าซื้อปะไอ้นั่นอ่ะไอ้ หัวใจ thank you แล้วก็นี่คืออะไรอ่ะ mom purse กระเป๋าของแม่ไปทำอะไรอ่ะ น่าสนใจจังเลย โอเคก็ลุยต่อ ขวาที่ขวา ห้องซ้ายกันดีไหม ห้องนี้ก่อนดีกว่าห้องห้องดาบเจอบอสไหมเจอปะ นั่นไงกูว่าแล้วเปิด ต้องเจออะไรสเปิร์มสวัสดีจ้า ทักทายกันได้น่ารักมากเลยอ้าปากแล้วก็เห็นลิ้นไก่หมดแล้วเห็น เห็น ไม่เกี่ยวเลย นึกอะไรไม่ออกแล้วเนี่ยณจุดๆนี้ก็มัวๆกันต่อไป ถึงไม่ฮาก็ก็ก็แป๊กนะ ทุย โอ้แม่งถึกจริงๆเลยอะพวกเนี้ยไม่รู้ว่าถึกหรือว่าเราอ่อนเอง <laughs> ยิงแม่งโหยิงตั้งนานไม่ตาย เนี่ยยิงยาวๆไม่ตายเลย โอ้ skill อ่อนกว่า Isaac เยอะเลย แต่ skill ก็โหดดียาวดีแต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องเล็งมาก นะ บ่นเท่านั้นนะบ่นไปเรื่อยๆตอนนี้ตัวนี้ทำอะไรได้วะลืม ระเบิดได้ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะระเบิดชี้ปะ ชี้ปะ ชี้ปะไม่ระเบิดทันทีวะ ไม่ตายทีไหนระเบิดชี้ปะ ระเบิดชี้ปะวะ ไม่ระเบิดทันทีวะจะรู้ได้ไงเนี่ยโอ้โหแม่งถึกหรือว่าเราอ่อนเองวะ วางระเบิดดีกว่าวางระเบิดคิว เอ้าไม่ใช่คิวอ่ะ กดวางระเบิดยังไงวะลืม วางระเบิดยังไงวะ วางระเบิดไงวะ กำละ วางระเบิดไงวะ กูกดไม่เป็นแล้ว ลืมจำไม่ได้แล้ว โอ้ยอย่าอย่าอย่า จิบหาย จะตายไหมเนี่ยมัน ยิงยิงซากมัน ไม่ทันมาเยอะเกิน กูใจกันเลยแค่ดวงเดียว ตาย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 นั่นแหละเอออย่าเพิ่งดิ เออนั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมโอเค มึงเหลือตัวเดียวแล้วไม่รอดแล้วนะไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกไม่มีทางไม่มีทางนั่นแหละเออโอ้ยยังไม่หมดอีกหรอ กูตายพอดีอะ ไม่ไหวแล้วนะ เอาเถอะระเบิดใช้ไม่ได้หรอ ใช้ระเบิดดิ ตายห่า ตายห่าแน่ๆตายแน่ๆตายแน่ๆ ต้องตายแน่ๆมันแดงหมดแล้ว มันมันแดงแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำร้ายฉันอย่าอย่าได้โปรดขอร้องฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไประเบิดไปใช้ยังไงอะ เดี๋ยวขอศึกษาวิธีใช้ระเบิดกันนะ กด E เมื่อกี้กดไม่ได้วะกดแล้วนะ ไม่ระเบิดวะ ไม่ระเบิดวะ กำ จะตายไหมเนี่ย หัวใจเหลือแค่ดวงเดียว ระเบิดมันได้แล้วเนี่ย กำเลยสเปิร์มสีเขียวอีกแล้วเหรอ ระเบิดสีเขียวอีกแล้วเหรอ ไประเบิด ระเบิดใส่หน้ามันดิระเบิดมันได้แล้วเนี่ย ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะระเบิดกด spacebar ก็ใช้ไม่ได้เอา เอาไม่ไม่ได้เฉยเลย อะไรเนี่ย ระเบิดมัน delay นานมาก ให้ตายจะตายไหมเนี่ย สาวน้อยจะขอโทษนะสาวดุน ฉันผิดไปแล้วโอ้ยประตูเปิดเฉยเลย ทำได้ไง ไม่โคตรเทพเลยระเบิดเขียวมาเนี่ย กูไม่กล้ากดแล้วเนี่ย กดแล้วกลัวตายจริง อือหือ โอ้ยอย่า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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห จะรอดไหมวะเนี่ย โอ้โหไม่น่ารอดแล้ววะเหลือหัวใจแค่ดวงเดียวแล้ว ไม่น่ารอดว่ะ ไม่น่ารอดเลยโอ้โหสเปดทำอะไรก็ได้ ไม่รู้มั่วๆไปแล้ว ใช้ทุกอย่างอะตอนนี้กุญแจสิบหกดอกมาทำอะไรกันแน่ เยอะเหลือเกินกุญแจ เอาแลกหัวใจได้ไหมโอ้โห โอ้โหตายห่าแล้วเนี่ย ไม่กล้ากดเลยวะพวกนี้ ถ้าตายใครรับผิดชอบเนี่ยโอ้ฮัลโหล ฮะ เอ้าเฮ้ย เฮ้ยกลายเป็นตัวอะไรเนี่ย แล้วหัวใจเหลือแค่ครึ่งดวง หัวใจเหลือแค่ครึ่งดวง แล้วต้องเข้าห้องบอสด้วยนะ ประเด็นอยู่ตรงนั้นเข้าห้องบอสด้วย ระเบิดยังไม่ระเบิดอีกให้ตาย ด้านหมดแล้วเนี่ย หัวใจไม่เหลือแล้วอ่ะ ไม่เหลือแล้วอ่ะไม่มีอะไรเหลือแล้วอ่ะ ตายแน่ๆตายแน่ๆอีห้องข้างล่างให้โดนแดกตายวะเนี่ย ไม่กล้าเลยอ่ะไม่กล้าทักอย่างนะตอนเนี้ย ไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ ห้องมันโดนแดกแน่ๆดูจากสภาพห้องแล้ว ไม่กล้าเสี่ยงว่ะอีฟจะกับ The Fallen ตายแน่ๆ ตายแน่ๆโอ้โห โอ้อย่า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 ตายนั่นไงกูว่าแล้ว ถึงแดรี่วันนี้ฉันตายแล้วฉันถูกฆ่าโดยไอ้สิ่งเนี้ย <laughs> ลาก่อนรถที่โหดร้าย อีฟ บ้านนี้ได้แค่นี้เหรอวะ เราเวอร์ชันใหม่มา Wrath of the Lamb โหดขึ้นเยอะเลย แล้วได้อะไรเพิ่มไหมเนี่ยมันจะไม่ได้อะไรเท่าไหร่เลยได้แต่อะไรก็ไม่รู้ เนี่ยก็ไว้ต่อคราวหน้าแล้วกันสำหรับ The Binding of the Isaac นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปละบ๊ายบาย